นายเอนายเอคะ
ครับ
จากคลิปโมโนเมอร์อะค่ะ ที่เราทำกันอะ หนูอยากจะรู้ว่า เราจะดูค่าเนื้อเรซินได้จากที่ไหน และหาค่ามันยังไงคะ
อ๋ออยากรู้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวจะพามาดูนะครับก่อนอื่นต้องมาที่เอกสารก่อน โอเค ก่อนอื่นนะครับเราต้องมีเอกสารตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า ซี โอ เอ นะครับตัว ซี โอ เอ เนี่ยก็ ขอได้จากผู้ขายเรซินนะครับผมในส่วนของคอลัมน์ ซี โอ เอ พอได้มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าที่บอกนะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะชื่อว่า non volatile นะครับผมค่า non volatile เนี่ยถ้าแปลตามตรงก็คือค่าที่ไม่ระเหยแล้วนั่นคือค่าที่เป็นเนื้อเรซินแล้วนะครับผมอย่างเรซินเบอร์นี้นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเอกสารตัวนี้นะครับผมค่า non volatile มาตรฐานอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ผลที่ได้จากการ test ของของล็อตนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเรซินเบอร์นี้นะครับล็อตนี้มีค่าในเรซินที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำเนาะว่าเราขอนะครับขอเอกสารได้จากผู้ขายขอเอกสารเอกสารชื่อว่า ซี โอ เอ นะครับผมแล้วก็มาดูที่ค่า non volatile นะครับดูที่ result หรือผลผลที่ได้นะครับเราก็จะเห็นว่าเนื้อเรซิน ในหลอดที่เราใช้นะมีค่าเนื้อเรซินเท่าไหร่ โอเคนะครับ โอเคนะครับก็ คงจะดูค่าเนื้อเรซินเป็นกันแล้วเนาะว่าเขาดูกันยังไงนะครับผมก็ไหนๆก็ถ่ายคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ข้อมูลสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะพิมพ์สอบถามมาได้ที่ช่อง description ข้างล่างนี้หรือไม่ก็พูดคุยผ่านช่องทางของช่องแชทของ Facebook เอ็ม เค แล้วกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้จบแค่นี้ นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเราจะทำคลิปดีๆอะไรมาให้ดูนะครับในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทางผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับตอนนี้ตรงนี้ก็จบแค่นี้ไปก่อนเนาะนะครับสวัสดีครับ